เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือเพื่อน
ผู้ดีกับไปครับ
ผู้ดีกับไปครับน้องมานะคือกัน ไทยรูปให้น้ำแน่ว่าเคยไทยรูปน้ำกันนะ
นะ
ถ่ายรูปด้วยนะครับ อีกหนึ่งคนที่น้องมานะลืมไม่ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค คือกินคือกินมาแล้วเออ เฮ้ย ไม่ไปจากไหน
ขอเสียงแดนเซอร์สาวน้อยหน่อยค่ะเขาไม่ใช่แดนเซอร์ธรรมดาค่ะ
เห็นเขาเจ้าแต่งตัวงาม
เมียน้อยบอสโจ
หาแต่งตัว
ขอเสียงหน่อยสิคะ
ไปแต่งตัวคือเขาไหม
เอาชุดมายืมเนี่ย
ได้ฉันไม่ได้มา
อย่างนั้นค่ะเธอจะมาพูดว่าเมียน้อย
พ่อโจเพิ่นปูทางไว้ให้ เพิ่นปูทางไว้ให้ผมผมอาจจะ บาง ปูทางไว้ให้แล้วเขาก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่
อีกอย่างกับถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ก็บ่มีแบบนี้
แล้วก็ อันนี้คือคือต้องไป หนึ่งก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อโจ นะครับคนที่เพิ่นมาครับ สำคัญหมดความสำคัญแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นแม่บีพ่อนนท์แล้วก็น้องอุ๋งอิง พ่อนนท์เพิ่นกับเบิ่งเพิ่นกันหยังอยู่นะครับ อุ๋งอิงสำคัญยังไง คือไปเฮ็ดแนวทางไว้ให้เฮาเบิ่งแล้ว
ตัวอย่างที่ดี
ตัวอย่างที่ดี ตัวอย่างดีครับอันใดสิ่งดีครับก็เก็บมาปรับปรุงประสบการณ์เฮาน้องมานะ ก็ถ้าถ้าถามถ้าถามอันนี้ผมไปอยู่ผมก็ผมเฮ็ดงานผมมาเรียนครอบครัวเนาะผมไม่ได้
เรียนรู้ไปเลยค่ะ
ไปเรียนรู้ประสบการณ์ผมไม่ได้ไปแข่งนำไผ ผมก็เลยผมก็เชื่อว่า ผมไม่ได้ขึ้นไล่ตองไล่นำผู้ใดและที่สำคัญ ครูบาอาจารย์ที่ทีมผู้บริหารอยู่ในนั้น เพิ่นได้เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดไปตามหน้าที่ ที่เพิ่นปูไว้แล้ว บางเทื่อมันมีเหนื่อยมีถอดมันก็ธรรมดาเนาะงาน บางครั้ง อืมมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาที่เราแล้วกับพี่ๆแดนเซอร์เพื่อนจังได๋รู้บ่คืออันเพิ่นก็ สิปลอบเฮายามเฮาเมื่อยเฮาท้อจังซี้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ค่อยเว้ากับแม่ๆจังไดเดะอืม ถือว่าเป็นความสำสำเร็จ และที่สำคัญก็คือที่อย่าลืมว่าได้คือพ่อแม่แม่ ศิลปินสิโด่งสิดังได้ก็ต้อง ต้องมีพ่อพ่อแม่แม่ นะครับขอบคุณหลายๆที่ฮักเอ็นดูบักหลา อืมศิลปินเพิ่นว่าที่เสียงดีสิหล่อสิโด่งสิดัง ได้ก็ต้องถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็ไปบ่ได้เพิ่นว่าขอบคุณนี่ล่ะมันเป็น
โอ้แล้วก็สิให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจนะครับน้องอิงพ่อนนท์นะครับ ที่ไปฮับมือนั้นและอีกหลายๆคนที่บ่ได้พูดชื่อนี่แปลว่าบ่บ่แม่นว่าบ่สำคัญเด้ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านทีมคุณครูที่อยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็ที่ลืมบ่ได้เลยก็คือครูไก่ ครูไก่นี่คือดูแลผมมาตั้งแต่แรกๆมาสามมื้อแรกโอ้ชีวิตต้องรู้แน่ๆเลย สามมื้อแรกอยากให้กลับบ้านเลยครับเพราะว่า หมอลำลำบากอีหลี ลำบากจริงๆมื้อแรก เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าเราเจอหยังแหน่มื้อหนึ่งศิลปินหมอลำต้องเจอหยังแหน่ นั่นแหละครับก็คือก็เลยต้องเข้มแข็งเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ผมมักและผมก็ เต็มที่กับซุมื้อ ผมก็จะเฮ็ดหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดจะไม่สัญญาว่าจะทำให้ดีแต่ผมจะทำให้เห็นกันละกันครับ
จากมือนั้น จนมาฮอดมือนี้ พ่อจำได้ว่าหนู เคยไปทำงาน ไปทำความสะอาดยังเขารู้เขาจ้างไป
แม่น
ได้วันละกี่บาทนะก่อนที่จะมาอยู่พ่อ
อ่า ไป บางมื้อก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบางมื้อก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นซื่อๆนะครับแต่ว่า แต่ก่อนครอบครัวจะจะเผาถ่านขาย อืมน้องมานะไปไปเก็บถ่านใส่กระสอบนี่บอกกับเจ้าของว่า จะบ่กลับมาทำงานนี้ จะบ่กลับมาลำบากแบบนี้ ก่อนที่จะออกจากบ้านไม่ได้บอกอะไรกับใครแต่ว่าบอกกับเจ้าของว่า จะบ่หยุดส่ำนี้แล้วก็จะบ่กลับไปเป็นคือเก่า แม่นครับ
มีรายได้ แล้วแต่เพิ่นสิจ้าง
แม่นครับ
มือเพิ่นจ้างก็ร้อยห้าสิบสองร้อยล้างมือไปร้านหมูกระทะบ่
แม่นครับ
อ่าก็คือหมูและกระทะก็คือไปล้าง
ไปล้างถ้วยล้างจานเก็บซุอย่างเฮ็ดซุอย่าง ทำความสะอาด พนักงานเพิ่นขาดหม้องใดผมก็ต้องไปทำหม้องนั้น เฮ็ดแทนหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดเสริมที่จะได้รายได้เพิ่มขึ้น
แล้วก็ได้ประพฤติวางตัว อย่างดีเยี่ยม ครูฝึกผ้ายังกะเฮ็ด ไม่เลือกงานไม่เกี่ยงงาน จนมาถึงทุกวันนี้หนูมีอะไรบ้างครับ
ทุกวันนี้นะครับมาแรกๆปีแรกนะครับผมกับ มีรถนะครับแล้วก็ ถมถมที่ทำกำแพงแล้วก็ทำบ้านในตอนนี้นะครับทำบ้านก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทำบ้านนะครับ ให้ชีวิตเนาะของครอบครัวนะการเป็นอยู่ของผมมันดีขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทิ้งที่พูดต้องพูดถึงตลอดนะครับ ที่ลืมบ่ได้สาวน้อยทำอะไรให้กับน้องมานะก็ทำทุกอย่างครับเฮ็ดให้มีให้ได้เด็กน้อยผู้หนึ่งครับ ทุกคนมีความฝันแต่ว่าทำยังไงเราจะไปถึงความฝัน ทุกคนเฮาฝันสูงได้แต่ว่าเฮาก็ต้องทำให้มันได้บ่แม่นโอ้ฝันสูงแล้วบ่ได้ดอก อันนี้คือเฮาก็บ่ได้อยู่แล้วเพราะก่อนที่เราจะให้คนอื่นให้โอกาสเรา แต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อน เราต้องทำให้ได้ ผมก็เชื่อแค่นี้ อาจจะได้ซ่าแน่แต่ก็สิได้
ทักทายกันหน่อยอุ้ยถามหาเมื่อกี้นี่ถามหาเพื่อนเมื่อกี้นี่ทักทายกันทักทายกันนั่นแล้วเออถ้าไม่ได้ด่ามาอีกเดี๋ยวเจอใครจ้าเมื่อแรกสิครูลองเพลงครูนี่ว่าจ้ามันจะมาด่ามาจ้าเนี่ยเนี่ย
เกโจบ่ที่
ลองครูมาเกโจวะคะเนี่ยพ่อให้เขียนไว้สันมือนี่แต่ว่าเพื่อนกับงานเด็กๆคำ
ว่าแต่พ่อครับผมจะก็จะกินเบียร์
โอ้
มาเมื่อนี้อะไรเป็นหมื่นไหมครับวันนี้
ฮะ
ได้เท่าไหร่อยู่ช่องพันสิบรุนเท่าไหร่
เป็นหมื่นบ่ลูก
หมื่นสาม
โอ้ดีใจนะมูวะน่าเห็นนะเนี่ยขัดกันสั้นสัตว์พี่น้องดราม่าแล้วสองคนนี้เขาอยู่ในวงเดียวกัน เขาจะได้พูดกันเหรอแมนมาเหลาทั้งที่ว่าเป็นหมู่กัน ไม่มีอะไรกันเป็นเพื่อนกันเป็นลูกข่อยแม่ตั้งสองคนแม่
เกียร์เกียร์เลยพี่น้องประเด็นนี้
เออเชียร์ให้จบครับ เออเนี่ยแล้วก็บอกว่ามือไวมือไวมือขึ้นตัวไปล่วงยังองยิงอยู่อ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้มันเสีย
มาแม่ลูกไปถึงว่าเขาไม่ได้ล่วงแม่เข้าใจว่าพูดไม่ได้ว่าไอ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 มือไวแม่ลูกที่เขาจะว่าแม่นั่นแล้วหมอเชีย
คือนั่งแบบนั่งอยากให้หนูขยับมาทางนี้นะ
ก็เป็นก็แบบไอ้เนี่ยมือไปให้หนูไปขยับฟังนั่นแม่